สวัสดีครับ อันนี้เป็นวันที่ 5 ของการเดินทางนะครับ Day 05 ของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Rothenburg นะครับ แล้วก็กำลังจะไปเมือง Bamberg นะครับ ก่อนเมือง Rothenburg นี้นะครับ สถานีรถไฟก็จะอยู่ทางขวาของเมืองเก่านะครับ ที่เราเห็นตรงจุดตรงนี้คือเขตเมืองเก่า โรงแรมของเราก็สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ จะเดินแค่เดินเองนะครับ มาจนถึงสถานีรถไฟ ส่วน หมุดสีเขียวนี่ก็คือจุดลง FlixBus ที่เราลงกันเมื่อวานนะครับ เราก็จะขึ้นรถไฟไป Bamberg อันนี้คือ เป็นตั๋วที่เรียกว่า VGN นะครับ VGN เนี่ย อันนี้จะเป็นตั๋ววันนะครับ ตั๋ววันเขาจะเรียกว่า Target Ticket นะครับ ก็จะมีโซโลกับมี Plus นะครับอ๋อเดี๋ยวอธิบายก่อนว่า VGN Ticket ที่ใช้ในแถบนี้นะครับ ทางตอนเหนือของรัฐบาวาเรียของเยอรมันนะครับ ซึ่งครอบคลุมเมืองที่เราจะไปทั้ง 3 เมืองเลยอยู่แล้วก็คือจาก Rothenburg นะครับ Bamberg แล้วก็ Nuremberg นะครับ รวมถึงเมืองอื่นๆอย่างไบรอยด้วยนะครับ ก็ครอบคลุมในแถบนี้ทั้งหมด สามารถที่จะใช้กับการเดินทางได้ ทุกอย่างนะครับ ทั้งรถไฟ รถ tram รถบัส ได้หมดทุกอย่างในเขตนี้เลย ทีนี้ส่วนของราคานะครับ ก็ถ้าเป็น Tax Ticket Plus แบบโซโลเนี่ยก็คือ 1 คนนะครับ ส่วนโซโลเฉยๆเนี่ย1คน แต่เกิดว่ามีคำว่า plus อยู่ด้วยเนี่ย ใช้ได้ถึง 6 คน แต่ว่า 2 ใน 6 คนเป็นผู้ใหญ่ นะครับที่อายุเกิน 18 แล้วก็อีก 4 คนที่เหลือก็เป็นเด็ก ฉะนั้นใช้ได้จริง ๆ คือผู้ใหญ่ 2 คนนั่นเองนะครับ ก็ทีนี้จะซื้อราคาไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ในเมืองไหน แต่บังเอิญว่าเราเป็นการเดินทางระยะไกล ระยะไกลเราก็มีตัวเลือกเดียวเท่านั้นก็คือ Entire VGN Area นะครับ ก็มีราคาเดียวก็คือ 18.7 ยูโร แต่ก็ถือว่ายังถูกอยู่ดี เพราะว่าใช้ได้ถึง 2 คน แล้วก็วันนี้เราจะใช้นอกจากรถไฟแล้วเราก็จะใช้นั่งรถบัสกันทั้งวันด้วยคุ้มมากๆ แผนที่ของเมือง Bamberg นะครับ สีดำก็คือรถไฟที่เรานั่งมานะครับ ก็มาลงที่สถานีรถไฟของ Bamberg เนี่ย โรงแรมของเราก็จุดสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ อยู่ข้างๆสถานีรถไฟเลย แต่สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างห่างจากสถานีรถไฟพอสมควรนะครับ จะก็คือหมุดสีแดงๆแถบนี้นะครับ จะเดินจากสถานีรถไฟลงไปหมุดสีแดงๆเนี่ยก็เดินได้ แต่ค่อนข้างไกลนิดนึงประมาณ 2-3 กิโลนะครับ วันนี้เนื่องจากว่าเรามีตั๋วที่สามารถนั่งรถบัสได้ ฉะนั้นเราก็เลยมีโปรแกรมเที่ยวแบบอุตรินะครับ ก็สังเกตเห็นหมุดด้านบนนี้นะครับ เป็นปราสาทอีกอันหนึ่งที่เราสามารถเข้าได้ เพราะว่านอกจากมีตั๋ว VGN ในวันนี้แล้วเนี่ย เรายังมีตั๋ว 14 day ticket ของบาวาเรีย ก็คือ 14 day ticket หรือภาษาเยอรมันเรียกว่า Mehrtags Ticket เนี่ย เป็น ตั๋วเข้าปราสาท ของเยอรมันนั่นเองนะครับ เราเคยมีพูดถึงเอาไว้ตอนเวิร์สเบิร์กนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าปราสาท ที่เขาบอก ได้ทุกอันที่เขาบอกนะครับ ของในเว็บของเขาเนี่ย ก็ ถึงระยะเวลาภายใน 14 วันนับตั้งแต่วันซื้อ วันนี้เราก็จะเข้าได้ 3 ที่เลยนะครับ ก็คือเป็น Schloss Seehof Schloss นี่ก็คือ castle คือปราสาทนั่นเอง แล้วก็ทางด้านล่างก็จะมี New Residence นะครับ ภาษาเยอรมันเรียกว่า Neue Residenz แล้วก็ Old Court ก็คือทางด้านล่างเราเข้าได้ถึง 3 ที่โดยใช้ 14 day ticket ตรงนี้ ส่วนของการเดินทางนะครับ ก็ทีนี้เราจะบอกสายรถเมล์กันไว้ก่อนเลยนะครับ ก็ จากตรงแถวแถวสถานีเนี่ยเราก็จะไปปราสาทซีฮอฟก่อนนะครับ โดยใช้รถบัสสาย 907 ขึ้นไปถึงปราสาทซีฮอฟนะครับ หลังจากที่เที่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนั่งสายเดิมกลับมาคือ 907 เหมือนเดิม กลับลงมาแต่ว่าไม่ต้องลงที่สถานีแล้วนะครับ จุดหมุดสีน้ำตาลเนี่ยก็คือป้ายรถเมล์นะครับ เขาจะเรียกว่า ZOB นะครับ ZOB เนี่ยเปรียบเสมือน bus center ของทุกเมือง คือมันมีอยู่ทุกเมืองเลยไอ้ ZOB เนี่ย แต่ของเมือง Bamberg จะอยู่ตรงนี้ เหมือนอยู่ตรงใจกลาง นะครับ อยู่ตรงใจกลางเนี่ย คือ 907 เนี่ยเขา ย้อนกลับมาลงตรงนี้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มาจากสถานีนะครับ มีหลายสายมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 901 902 907 เดี๋ยวมีให้ดูอีกทีหนึ่ง คือได้เยอะได้หลายสายนะครับ พอมาถึงตรงส่วนของ ZOB ปุ๊บเนี่ย เราก็จะทำการ change เปลี่ยนสายนะครับ เพราะว่าเราจะมาเที่ยวแถบด้านล่าง แถบด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีแต่ว่าจะมีอยู่สายเดียวที่จาก ZOB มาแถบด้านล่างนี้ก็คือ 910 สาย 910 นะครับ จาก ZOB มาลงตรงนี้นะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าไอ้ บัสที่ขึ้นมาลงตรงนี้มาตรงนี้ไปตรงไหนเนี่ยไปหามาจากไหนเหรอว่าตัวเลขเนี้ยเอามาจากที่ไหน
ก็เราก็ดูในเว็บของเขา ก็คือเว็บของ VGN นั่นเองนะครับ ก็พิมพ์ไป vgn.d นะครับ .de นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลือกภาษาเป็นภาษาอังกฤษได้ ก็แล้วเราก็เลือก ชื่อเมืองนะครับ ก็คือนี่เป็นเมืองหลักๆที่อยู่ในเขตนี้ แล้วก็กดเข้าไปเลยก็คือจะ รายละเอียดก็จะอยู่ตรงนี้ จะดู timetable ก็ ตารางของรถบัส หรือราคาตั๋วก็ดูจากตรงนี้ แต่ว่ายังไม่ได้พูดละเอียดในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับตั๋วเดินทางต่างๆ อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราก็ให้ดูหน้าตาของปราสาทที่เราจะไปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้ตั๋ว 14 day ได้ อันนี้คือหน้าตาของปราสาทซีฮอฟนะครับ สวยงามอลังการมากๆนะครับ เราก็จะ ไปชมกันว่า มันจะสวยอย่างในรูปหรือเปล่า ก็นี่เป็น Neue Residenz นะครับ Neue Residenz นี่ ของจริงคือจริงๆแล้วยาวกว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนี้ไม่ รูปภาพนี้ไม่สามารถถ่ายมาครอบคลุมทั้งหมดได้เลย เลยเป็นแบบนี้นะครับ ของจริงยาวมาก ก็คือเดิมเนี่ยน่าจะเป็นวังของบิชอป บิชอปเหมือนเป็นผู้ปกครองนะครับ คือเมืองนี้ไม่มี king ก็คือบิชอปเป็นผู้ปกครอง เป็นนักบวชปกครองนะครับ ก็เลยเป็นเรียกว่า Residence นี่จุดหนึ่งคือ Old Court นะครับ เดิมก็เหมือนจะเป็น ที่พักของนักบวชของศาสนาคริสต์ในยุคนั้น สำหรับจุดท่องเที่ยวของเมือง Bamberg นะครับ เมือง Bamberg นี่เป็นเมือง เขาเรียกว่าเมืองศาสนานะครับ ฉะนั้นก็มีโบสถ์มีวิหารเกี่ยวกับศาสนาอยู่เยอะนะครับ จากตรงนี้เนี่ยเราซูมเข้ามาที่ส่วนของทางด้านล่างของเมืองนะครับ ก็คือตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ ZOB ที่เราพูดถึงมาจนถึงด้านล่างสุด สถานที่ท่องเที่ยวหลักๆเนี่ยก็คือแน่นอนว่าจะอยู่ด้านล่างของเมืองนั่นเอง นะครับ ก็จาก ZOB เนี่ยเราบอกว่าเรานั่งสาย 910 ใช่ไหมครับอันนี้กรอบแดงๆนี่ดูได้นะครับ 910 จาก ZOB เนี่ยเราก็จะมาลงทางด้านล่างสุดก่อน นะครับ ทางด้านล่างสุดเนี่ยก็จะมี มหาวิหารประจำเมืองนะครับ ก็คือดอมนะครับ เรียกว่าดอม แล้วก็ Neue Residenz จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี Old Court อยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกันเลย แล้วก็จะเดินแถบนี้ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะขึ้นบัส 910 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะ ไปผ่านโบสถ์ เซนต์เจคอบนะครับนี้นะครับเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือเป็นเซนต์มิชาเอลนะครับ วิหารเซนต์มิชาเอลเนี่ย จะโดดเด่นมากเพราะว่าเป็นวิหารที่ใหญ่ที่อยู่บนเนินเลยนะครับ ที่มินี่ไม่ได้อ่านผิดนะครับ ภาษาเยอรมันเขาอ่านมิชาเอลนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องเป็นไมเคิลภาษาอิตาลีก็เป็นมิคาเอล ฝรั่งเศสก็เป็นมิเชลใช่ไหมครับ ก็ นี่แหละครับ พอมิชาเอลเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะ นั่งรถบัส 910 คือสายเดียวตลอดเลย กลับมาลง ตรงจุดนี้ ข้างล่างนี้นะครับ เป็นโบสถ์เซนต์สเตฟานนะครับ แล้วสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆ อีกจุดหนึ่งของเมือง Bamberg เนี่ย ก็คือจุดนี้เลย สะพานข้ามเมืองเก่านะครับอันเทอร์บุ๊กนะครับอันเทอร์บุ๊กแล้วก็ศาลาว่าการเมืองเก่านะครับอันเทอร์แรดเฮาส์นะครับอยู่ตรงนี้เลยที่เป็นไฮไลท์ของ Bamberg ใครถ่ายรูปก็ต้องมาถ่ายตรงนี้ เราจากมาลงรถเมล์ตรงเซนต์สเตฟานปุ๊บเราก็จะเดิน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  แล้วก็มาข้ามสะพานในจุดนี้นะครับ และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จริงเขาก็เรียกว่าเป็นวังเหมือนกันชลอสเกเยอร์เวิร์ดนะครับ แต่ว่าเราคิดว่าไม่น่าจะให้เข้านะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นที่ทำการของข้าราชการของเมืองไปแล้วนะครับ เราก็จะเดินตรงจุดนี้เสร็จแล้วก็จะ ขึ้นไปนะครับ ทางด้านบนเนี่ยใกล้ๆ ZOB ก็จะมีนอกจากโบสถ์เซนต์มาร์ตินแล้วก็จะมีแม็กซิมิเลียนพลัสตรงจุดนี้นะครับ Maximilian Platz ก็ จากในรูปก็สวยงามมากนะครับ แล้วก็ ทางแถบทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีพวกตลาดต่างๆ ซึ่งเราก็ยังไม่ค่อยรู้ละเอียดว่าคืออะไร แต่เราก็จะไปดูนะครับ คือคำว่า Markt เนี่ย MARKT เนี่ยในภาษาเยอรมันก็คือ Market Square นั่นเอง นะครับ พอเดินในแถบนี้ทั้งหมดแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมากลับรถเมล์ที่ ZOB ตรงนี้ก็จะได้หลายสายมากมายเลย ขอทวนอีกทีหนึ่ง ขาไปเนี่ยก็มีสาย 910 สายเดียว เส้นสีแดงๆนี้นะครับ นั่งมาลงตรงจุดนี้ แล้วก็ พอเที่ยวเสร็จปุ๊บก็ 910 อีกขึ้นมา ตรงจุดนี้ข้างบน เสร็จแล้วขากลับจาก St. Michael ก็คือเส้นสีน้ำเงิน มาลงตรงจุดนี้ก็ 910 อีกนะครับ แล้วเราก็เดิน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 แถบนี้ทั้งหมดเลย เดิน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 เสร็จแล้วขากลับจากเราไปขึ้น ZOB กลับโรงแรมเราไปขึ้นที่ ZOB นั่งรถบัสกลับโรงแรม อันนี้มีหลายสายมากนะครับ อย่างที่เห็นในนี้นะครับ 901 902 907 แล้วก็อีกหลายสายมากมายนะครับ กลับไปที่แถวใกล้ๆสถานีรถไฟที่เราพักอยู่นะครับ พูดถึงเรื่องซูเปอร์มาร์เก็ตนิดนึงนะครับ ก็ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยที่เราวงเอาไว้เลยนะครับ สีแดงๆเนี่ยอยู่ hotel ของเราก็อยู่ทางมุมนี้นะครับ แล้วก็แถบเมือง Bamberg ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตหลายยี่ห้อเลยนะครับ อยู่ด้านหลังของสถานีนะครับ ตรงจุดด้านหน้าของสถานีนี้ก็มีนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวอดตายนะครับ มีซูเปอร์มาร์เก็ต เยอะเลยนะครับเปิด